เช้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ดีเซลราง ลพบุรีกรุงเทพ เข้าชานชาลาสี่ สถานีบางซื่อ ส่งคนทำงานถึงที่เรียบร้อย
ระมัดระวังอันตรายนะครับในชานชาลาที่สี่ขบวนรถธรรมดาชานเมือง สามหนึ่งแปดเดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีลพบุรีปลายทางสถานี